กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าหน่ยอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ หลังจาก มีผีเจ้าที่เจ้าทางล่ะครับมาบอก วังสองสามมื้อนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ เมื่อคืนนี่ฝันแปลกๆครับท่านผู้ชมฝันเห็นเทวดาครับ ปกติฝันเห็นผีเมตานีต่างๆครับท่านผู้ชมเจ้าที่เจ้าทางผีนางไม้ครับมาดึงขาบอกเลขครับ ผัดเมื่อคืนนี่ครับไปใส่หม่องครับม่องอยู่ข้างหลังล่ะครับใส่หม่องใส่กุ้งครับอุปกรณ์ใส่กุ้งก็อยู่ข้างหลังพุ่นครับมีเบ็ดนำแน่ครับท่านผู้ชม กลับมานอนกราบพระเก็บดอกไม้บูชาครับท่านผู้ชม เทวดาเทวดาใส่ชุดขาว หัวแหลมมาเลยครับท่านผู้ชม มาบอกเลขสามตัวจ้าจะครับสิเป็นตัวไหนเด็ดๆเนาะครับท่านผู้ชมน้าหน่ยนั่งถ่ายอยู่ข้างบ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้าหน่ยสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะน้าหนุ่ยสวัสดีค่ะ
เอฟ ซีครับ
ครับผมเว้าสู้ฟังนะครับน้าหน่ยแนวไหนก่อนนะครับฝันว่าจังไดครับ
<laughs> ฝันเห็นเทวดาครับผม
ฝันเห็นเทวดา
ครับผม
มันเป็นตัวแนวไหนครับน้าหน่ยเป็นรูปร่างยังไงครับ
เป็นก็มารูปร่างใส่ใส่ชุดขาวอะครับ
ใส่ชุดขาว
ครับผมมีมงกุฎครอบหัวนะครับ
อืมมงกุฎครอบหัวเลย
มงกุฎมงกุฎยาวๆนะครับแบบแบบในหนังเลย
ครับผม แบบในหนังก็เทวดาแน่นอน
ครับผมเทวเป็นเทวดาเหมือนในหนังเลยครับ
ครับผม
ชุดขาวไอ้มงกุฎครอบหัวยาวๆครับผมมาบอกมามาบอกเลขให้
ยาวๆแหลมๆเนาะ อืมมาบอกเลขเลย
ครับผมเขา
เห็นที่ไหนครับนี่ฝันเห็นที่ไหน
ก็ เขามามาบอกที่บ้านนะครับ นอนนอนฝันอยู่ที่บ้านนะครับ
นอนฝันที่บ้าน
ครับ
บ้านเลขที่อะไรครับนี่
ไป บ้านเลขที่สองครับผม
สองตัวเดียวเลยโอ้เอาบ่เป็นหยังครับ
ครับผม ครับ
เอฟ ซี
ครับ
เทวดาสีผิวสีไหนครับ
สีขาวครับผม
ผิวขาวเนาะชุดขาว
ครับผม ครับผมชุดขาว
อุ้ยสาธุสาธุครับนี่เป็นบุญเป็นผลาเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อันนั้นอุปกรณ์ใส่หม้องเนาะครับหม้อง
มองครับนี่มองไปไปก็ไปใส่มองมาแหละครับวันนั้นก็
อืม อืม
ไปใส่มองหาปลามาตามปกตินะครับ
ครับผม
ตกตอนคืนมากินข้าวเสร็จแล้วก็นอนเลย
ครับ
นอนแล้วก็ฝันเลย
ฝันเลยครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม หลับ หลับฝันเลยเห็นเทวดา
ครับ
มาบอกว่าเออทำไมทุกข์ยากจังนะครับ
ครับผม
มาบอกว่าทำไมทุกข์ยากจัง
ครับ
บอกเอ้าเดี๋ยวไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกเลขให้นะครับ
ครับผม
ฝันบอกจะบอกเลขให้
ครับ
เราก็อ๋อเลขอะไรเนาะเทวดา
ครับ
ครับผมก็ถึงทุกข์ยากหลายนะ
ครับ
ยากจนหลาย
ครับผม
ไม่มีเงินทองจะกินจะใช้นะครับ
ครับลำบากหลายเนาะครับเนาะ
ครับ เขาก็เลย นิ่งสักพักหนึ่งนะครับ
ครับ
นิ่งสักพักหนึ่ง ก็ก็เลย แป๊บหนึ่งเขาก็บอกเลขเลยครับผม
ครับผม
บอกเลขไอ้สามตัวเลย
ครับสามตัวเลย
สามตัวเลยครับผม
ครับผม
ก็เอาเดี๋ยวบอกเลขให้สามตัวเอาไป ลองเอาไปซื้อดูงวดนี้
ครับ อุ้ยขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งครับ
ก็เห็นครับผม เขาก็บอกเลข สอง สาม สี่ ครับผม
สองสามสี่
ครับผม
อู้เลี่ยงกันเลย
สอง สาม สี่ เรียงกันเลยครับผม
ครับผมครับผมสองสามสี่เนาะ
อืม ผมผมก็จำง่ายเนาะ
อืม ครับ
จำง่าย บอก โอ้ เลข สอง สาม สี่ เดี๋ยวงวดนี้ เดี๋ยวจัดหนักไปเลยครับ <chuckles> งวดนี้
ครับผมจัดหนักเลย
งวดนี้จัดหนักไปเลย
ครับเอาขอให้ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับ เอฟซีเนาะ
ครับผม
เบ็ดก็มีตัวทางข้างพุ่นนะ
มีครับผม มีหมดเลย
มีหมดทุกอย่างเลย
ครับผม เบ็ดก็มี มองก็มี
อืม
เครื่องมือทำมาหากินนะครับ
มีทุกอย่าง
ครับผมเครื่องมือทำมาหากิน
ครับผม ครับผมนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะ
ทุกวัน ก็ฝัน ฝันอยู่เรื่อยแหละครับ
ครับ
ไปหาพุงหาปลามาก็ฝันอยู่เรื่อยครับ
ครับ
แต่คราวนี้ฝันก็ไม่เคยฝันสักทีครับ
เทวดาเนาะ
ครับ ฝันว่าเห็นเทวดาเลยมาบอก
เล ครับแล้วเลขสองตัวล่ะครับน้าหนุ่ย
เลขสองตัวเราก็ตัดเล่นเอาครับ
ตัดเล่นเอาเนาะ
ครับ สามสี่ สี่สาม นะครับ
สามสี่สี่สามครับ เอฟ ซีโอ้ยผีเมตตานีมาหรือยังครับนี่
ครับ ผีแม่ตานีครับ ก็ว่าจะไปหาอยู่นะครับ ยังไม่ทันมาเข้าฝันอยู่ช่วงนี้
อืม โอ้ยผมมาเข้าฝัน
ช่วงนี้หายไปเลย
ครับแล้วเลขชุดเก่าตัวเก่าล่ะครับที่สองสามวันยังอยู่ตัวเดิมเนาะ
ครับผม เลขตัวเก่าก็อยู่ตัวเดิมนะครับ
ครับเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือสองสามสี่ครับ
ตัวเดิม ครับ
เอฟ ซี
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับน้าหน่อย
เดี๋ยวใกล้ๆหวยออกเนี่ยครับ ใกล้หวยออก นั่นน่ะเดี๋ยวไป
จะจะมาติดตามเนาะ
ครับผม เดี๋ยวจะไปจุดธูปหาแม่ตานีอีกอยู่ <chuckles> ครับ
โอ้ยครับขอบคุณครับเนาะ นี่แหละครับท่านผู้ชมนาหน่ยบ่แพงตัวเลขครับ
อืม
บอกเลขเร็วบ่รอช้าครับท่านผู้ชมคันถ้าฝันเกี่ยวหรือว่าชื่นชอบชื่นชอบตัวเลขของนาหน่ยก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับเพื่อถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมขอให้โชคดีครับขอบคุณครับนาหน่ยขอบคุณครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับแล้ว
น้าหน่วย
ครับ
ร่ำรวยหมดทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสาธุสาธุครับเดี๋ยวเบาแอมมาทงสิจดตัวเลขของนาหน่ยไว้แคปหน้าจอครับครับผมท่านผู้ชมเนาะเทวดาลอยลงมาจากฟ้าครับท่านผู้ชมมาซอยเหลือชาวบ้านครับทุกข์ยากลำบากหลายว่าซั่นครับท่านผู้ชมนาหน่ยเพิ่นก็ขอโชคลาภทันทีครับท่านผู้ชมบอกเลขสอง
ครับ
สาม สี่ สอง สาม สี่ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เลขชุดเก่าครับสี่ สอง เก้านี่ผีตายายมาหาครับท่านผู้ชมเนาะตายายนาหน่ยนี่เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับมาบอกเลยมาบอกเลขสี่ สอง เก้าครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสอง สาม สี่นี่เป็นเทวดาครับท่านผู้ชมขอให้มีโชคใหญ่ครับนาหน่ยครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับแต่ย้านเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ